Ha ha ha! ลุมก่อนหลุมฝั่งเท้าตัวเองจะได้เอาขึ้นไม่ได้แจ๊ว้าเต๋หันมานี่สิคะว้าวแม่ไอค่ะลูกแม่ไ้้นดแม่ไม่เห็นได้เธอเลยพี่บีบัง เอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้าหน,หนูขุดดุมได้ลืกถุไม่เฟี้ยงไหมหินนะ่ะแต่หนูจะเฟี้ยงโดนกันเองนะลูกพ,พี่หนูขุดได้เลือกเกือบถึงเข่าแล้วอะถึงเขาเ่าแลยได้ซ้ำแม่แม่หนูนมีแหวนบ้านไปเอาห<า>ัวมันโคตรช่วงไปงได้ค่ะกกตัขึ้นมาได้ค่ะแม่เอาเสียมมาขุดได้เลือกเลยนะ<า>หนูไม่เตรียมมาละลูกเหลือเลยเหลือลูก ลุมนั่งขี่หรือไงอ๋อเตรียมแล้วแต่พ่อไม่ให้เอามาใช่เต็ียมรถเต็มพ่อกลัวโอ้โหแค่นี้ขวานค้อนคุดได้งานงัดงัด่งงเอาค้อนนี่มันสีฟ้ามันไม่เหรออืมเหรอแค่ค้อนกอนอ่ะแล้วค่ะค่ะค้อนสีส้มมันเล็กมีป่ะนี่แก่ตลกป่ะเนี่ย Sampai jumpa di video selanjutnya. จ้าเธอชอบไหมคะเธอชอบไหมคะไม่บึงอ๋อเดี๋ยวถ้าเรสูตรข้ามันก็จะได้อย่างี้แม่อะไง้ขอ้หนูว่ให้หนู่เออเฮ้ยไม่ค่อยมีมานะอย่างเงี้ยตัวอะไรลูกตัวอะไรควายครับควายครับ ้ำรือมั่งเห้อ่ายเหรอดูดิดูดินี่ิมความเรียปากเลียปากตัวอะไรเธอความกินย่ากกินงานะไปมาเยาป่าอ่ะทําแมยายเคยยายเคยจี่ปลายด้วยใชเขามาเล่นน้ำ ไม่อย่ามาเล่นนับกับหนูมาแม่ฝ้ายจะหนุกนะมันอ้วนแม่ฝ้าถ้ามันกินต้นหนามต้นหนามแทนคอมันทำยังไงโหมันไม่กินหรอกลูกมันดูก่อนอืมเขาก็ฉลาดนะลูกมันอ้วนมากเลยนะเนาะเฮ้ยพี่ควายอ้วนนะ่ารักเชียร์วิควายอ้วนอ้วน ไฟอ้ฟวนจังเลยพี่ไฟอ้วนจังเลยดูตัวนั้นมันผิด<ห>ดูตัวนั้นทมไมคุกกับไฟน,นั่นน,น,นีน่เห็นไหมนั่นน่เห็นบ้างมันคุกกับดินเน,นี่ยเราหน้าคุกไฟเหรอไม่เสียปล่าเนี่ยนั่นนั่นนั่น ไปแล้วูตัวใหญ่อ่ะเขาอ้วนมากเลยโอพี่โอลีโอลีโอล่โอลีมันน่ารักดีว่ะไฟอ่ะมวลตัวใหญ่อ่ะมันอ้วนอะอ้วนเออน่ารักอะจะไปไหนอะจะไปปิดคนพวกนั้นหรอน้องลีน้องลีเขากลับบ้านลูกบ๊ายบายเขาก่อนบ๊ายบาย หนูถามเขาที่เวลาเขาเดินผ่านะถามเขาเนี่ยเขาเดินมาแล้วดูคนดูตัวนี้มากทีเนี่ยบายบายอ้วนดุกเลยว่ะท้องวะเนี่ยแม่ไม่ไม่ท้องมาแล้วตัวนี้ถามตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ยังไม่ยอมมาตัวนี้เหมือนท้องเลยว่ะเพตัวนี้ตัวเมียด้วยนะ เขาบอกไหมพี่ไปาม่าว่าบายบาย